เฮ้ย อันนี้เด็ด ต้องแชร์ อะไรวะ แชร์ดิ
ดึกป่านนี้แล้วเนี่ยทำไมไม่ตอบ ไลน์เป็นไร ใช่ส่ง จะส่งไง
โห ดีนะเนี่ยที่ไม่แชร์อะ
ทั้งหมดนี้คือฟีเจอร์สมมุติที่สร้างได้ในใจคุณ